จังหวัดระยองนะครับ ให้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของสถานที่ และต้องขอบคุณทุกสกรของอำเภอจังหวัดระยองนะครับที่
ครับว่าที่สิบโทนะครับท่านพยานเกิดเหมาะนะครับ ท่านผอ.เกียรติ
ทางสกรและที่จะ อดกล่าวไม่ได้คือท่านอนุภาพนะครับ ปราสาทสิริที่เป็นแม่งานในการประสานงานในการ
ศึกษา ที่มาจากสำนักงาน เขตพื้นที่ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ผู้บริหาร
สกรทุกๆอำเภอทุกๆคน เดี๋ยวเรานับถอยหลัง พร้อมๆกันโดยนับ 3 2 1 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้กับ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะ
หนูจะเข้าเมืองไปหางานทำนะจ๊ะ หนูอยากได้เงินมารักษาแม่ แน่ใจใช่ไหมลูก จ้ะ จ้ะ
อำเภอวังนานก็ได้นำผลิตภัณฑ์ การสานกระเป๋าจากผักตบชวานะครับ มาแสดงให้กับท่านประธานแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติได้รับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะคะก็ได้ให้ความ ได้ประสานงานนะคะแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ
สำหรับนักศึกษานะครับที่มาร่วมงานขอให้อยู่ประจำจุดของตนเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งแยกย้ายไปไหนนะครับ
ฝีมือของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของเราเป็นอย่างไรนะคะดูจากสีหน้าแล้วมีความพึงพอใจมาก
ขอกราบขอบคุณท่านผอ.พัฒนาการนะครับที่ท่านได้นำผลิตภัณฑ์มาแสดง